สวัสดีครับ เพจภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านให้ดูอีกหนึ่งหลังนะครับ เราติดตั้งอยู่ที่ อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพู ตัวบ้านก็จะมีขนาด10 เมตรคูณ7เมตรนะครับ ความกว้าง 10 เมตร ความลึก 7 เมตร ใครอยู่ใกล้ก็เข้ามาดูงานแล้วก็ดูได้นะครับ มาดูงาน ที่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปชมด้านบนก่อนนะครับ บันไดก็เป็นบันไดธรรมดา 1 เมตร เราไม่ได้เป็นบันไดปิดทึบนะครับ ก็จะมีพักชานบันได แล้วก็เดินขึ้นมา เป็นระเบียง ตรงนี้จะเป็นระเบียง หน้าบ้านนะครับ ระเบียงที่ไว้ชมวิว นะครับ ขึ้นมาก็จะเจอระเบียงเลย ก็คือจะมี โซฟานั่ง1ตัว ครับ นี่ก็ด้านหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นมุกคุมบันไดเสา3ต้น เดิมๆก็ของเราก็7x10 นี่ก็จะทำเป็น บันไดเสา3ต้นอยู่แล้ว นะครับ ให้ลูกค้า บ้านหลังนี้ก็จะมีประตูทางเข้าเป็นประตูบานสไลด์นะครับ เป็นบานเลื่อน เป็นบานสไลด์2บาน เข้าห้องโถงนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องโถง ภายใน ตัวบ้านก็จะเป็นห้องโถง แล้วก็จะมี3ห้องนอน 1ห้องน้ำอยู่ข้างบนบ้านนี้นะครับ แล้วก็ระเบียงหน้าบ้าน บ้านเรา ออกแบบและทำไม่เหมือนใครนะครับ ภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์เราออกแบบเพื่อจะให้ลูกค้า ได้อยู่อย่างมีความสุขนะครับ ก็คือมีทั้งห้องนอนห้องน้ำอยู่ในที่เดียวกัน ไม่ต้องเดินลงไปด้านล่าง มีห้องนอนห้องน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อยอยู่ในที่เดียวกัน อยู่บนบ้านเลย นะครับสำหรับกลางค่ำกลางคืนสะดวกมากเลย พาดู ห้องนอนนะครับ ห้องนอนห้องแรก ก็จะเป็นขนาด 3 เมตรคูณ4เมตรนะครับ ห้องนอนก็จะใหญ่ ใส่เตียงใส่ตู้ใส่ ที่นอนใหญ่ได้เลยนะครับ ห้อง3คูณ4เมตร หน้าต่างก็บาน ทางไปทาง กว้างนะครับ 4บานกับ3บานก็โล่งโปร่งให้แสงสว่างได้ดีนะครับ ห้องแรก ห้องที่2อยู่ตรงข้ามกันนะครับ ตรงข้ามกันนี้จะมีอยู่2ห้อง ห้องแรก ด้านนี้นะครับก็จะ เป็นห้องขนาด3เมตรคูณ3เมตรนะครับ ห้องเล็กหน่อย เป็นห้องลูกหรือสามารถที่จะเป็นห้องรับแขกได้นะครับ ลงพื้นลงเงาสวยแล้ว ห้องที่3ก็ขนาดใหญ่นะครับ3เมตรคูณ4เมตร ใส่ตู้ใส่เตียงใส่ที่นอน ติดแอร์ได้เลยนะครับ เย็นสบาย เพราะฝ้าไฟเราทำให้เรียบร้อยติดให้เรียบร้อยหมดทุกอย่าง นะครับ สวยงามแล้ว ถัดมาอีก ตรงกลางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำ หลังนี้จะกว้างนะครับ ห้องน้ำ2เมตรคูณ3เมตรไปเลย ห้องน้ำจะกว้างกว้างมาก เราเทพื้นติดตาข่าย ต่อท่อไว้เรียบร้อย ไว้ให้ลูกค้าติด สุขภัณฑ์กับติดกระเบื้องก็เป็นอันใช้ได้เลยนะครับ เราทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เทพื้นเทปูนไว้เรียบร้อย กันน้ำซึมได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีแผ่นเหล็กปู พื้น ห้องน้ำนะครับ แล้วก็มาเดินมาก็เป็นห้องโถง 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ระเบียง อยู่ที่อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ บ้านหลังนี้ ราคาไม่แพง ลูกค้าพอใจมาก เราติดตั้งเสร็จลูกค้าพอใจมากเลย บ้านเราจะสวยทุกหลัง ถ่ายให้ดูได้ทุกหลังทุกที่นะครับ บ้านเราจะสวย ไม้จะสวย ไม้จะดี ของเราจะคัดเลือกและเน้นที่สุดก็คือการ ทำงานละเอียดนะครับ งาน จะสวยงามออกมาได้ดีนะครับ เดินดูข้างล่างนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างของเราก็จะตีถัก นะครับ โครงสร้างด้านล่างก็จะตีถักให้เรียบร้อยนะครับ ตีถักเพื่อความแข็งแรงนะครับ ตัวคานเราก็จะเป็น คานตัวยาว ตัวเดียวตลอดเลยนะครับ เป็นคานคู่หมดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นคานคู่หมด คานใหญ่ครับ รับน้ำหนักได้ดี ไม่มียวบยาบนะครับ บ้านของเราทำให้ลูกค้าเนี่ย คือออกแบบให้ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยน ครับปรับเปลี่ยนแบบ ภายในด้านบนได้นะครับ มีเจ้าอื่นที่จะไปเลียนแบบนะเจ้าอื่นเลียนแบบเยอะแยะนะครับ แต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ งานฝีมือความละเอียดความสวยงามจะไม่เหมือนภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ เราเป็นเจ้าแรก ที่ ออกแบบเองทำเองนะครับ เป็นเจ้าแรก เจ้าเดียวที่มีลิขสิทธิ์นะครับ คนอื่นเข้าไปทำ จะไม่ได้เหมือนเรานะครับ อย่าไปเชื่อ อย่าไปเอาเห็นลูกค้าเอารูปของเราไปลงเยอะแยะ เห็นคนเราไปลงเพจลงขาย หลอกลูกค้าเยอะแยะนะครับ หลายเพจ ที่ไป เอาแบบบ้านของเราไป เพื่อจะ เอาไปขายนะครับ เอาแบบบ้านเราไปทำ ขายแต่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าฝีมืองานจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ เข้ามาดูงานได้นะครับ ไปดูที่ภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเท่านั้นภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์ ไปดูใน YouTube ได้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ